ค่ะแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะ หน่วยงานภาครัฐร่วมกับภาคเอกชนจังหวัดเลยค่ะจัดกิจกรรมสานฝันปันน้ำใจให้น้องและจิตอาสาปรับปรุงซ่อมแซมและทาสีอาคารพร้อมการมอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์การกีฬาค่ะ ที่โรงเรียนบ้านภูสวรรค์ตำบลเซี่ยวอำเภอเมืองอำเภอเมืองเลยนะคะนายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานกิจกรรมสานฝันปันน้ำใจให้น้องพร้อมด้วยนายณัฐพลเหลือวงไพศาลประธานกรรมการบริษัทเมืองบิ๊กโฮมจำกัดนายเชิดศักดิ์อุ่นคำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลยหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจนะคะและก็ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีว่าที่ร้อยตรีโยธีชัยคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูสวรรค์นายณัฐนนท์สุตตานนท์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านภูสวรรค์ตำบลเซี่ยว คณะครูและก็นักเรียนนะคะได้ร่วมให้การต้อนรับค่ะ
กิจกรรมภายในงานนะครับประกอบด้วยการจัดกิจกรรมจิตอาสา ปรับปรุงซ่อมแซมและทาสีอาคาร การมอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ปรับปรุงซ่อมแซมและทาสีอาคารเรียน และการจัดกิจกรรมจิตอาสา ฝันปัน ฝันปันน้ำใจในให้น้องนะครับ